น้ำพริกแกงส้มพี่ติ๊กก็มี หอมแดงพริกแห้งเม็ดใหญ่ กะปิเกลือป่นน้อยนึง แล้วก็กระชาย ต้นทูนหรือว่าต้นออดิบ ต้นก็จะแบบนี้จ้ะ แล้งใบแห้งหมด คล้ายๆต้นบอน แต่กินดิบได้ ใส่ต้นออดิบ <laughs> พี่ติ๊กลืมกดถ่ายไปตอนใส่ เต็มหม้อเลย ตอนนี้เขายุบแล้ว ปรุงด้วยน้ำปลา ตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก ชิม เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูด เพิ่มความหอม บีๆแล้วหน่อย ปลาทูนึ่ง แกะแต่เนื้อ เสร็จแล้วจ้า แกงส้มต้นออดิบปลาทู ร้อนๆมา พร้อมเสิร์ฟ